ปีที่แล้วนะคะ เราสั่งเมล็ดผักบุ้งจากเมืองไทยค่ะ หน้าแพ็กเกจก็จะเป็นของเจียไต แต่ปีนี้เราลองสั่งเมล็ดผักบุ้งนะคะ ที่ america แพ็กเกจออกมานี่แบบว่าถุงพลาสติกแล้วก็ซีลโดยใช้เทียนนะคะ แบบโบราณแบบนั้นเลย ด้วยความอยากกินมากค่ะ ทอสชอบมากผักบุ้ง คราวที่แล้วปลูกแต่โดนกระต่ายบุกเข้ามาในสวน กินไปตั้งเยอะ เหลือให้ท้อแค่ประมาณผัดได้หนึ่งจานค่ะ ปีนี้ไม่ลดละความพยายาม เอาอีก เดี๋ยวอยากจะรู้ว่าปีนี้จะได้กินเยอะไหม ลงทุนนะคะ ซื้อดินพิเศษด้วย นี่ หนึ่งหลุมใส่สองเม็ดค่ะ Give the packet to me, I want to show. เนี่ยค่ะที่อ้อยบอกว่าแพ็กเกจเขาเป็นถุงพลาสติก แล้วก็ใช้เทียนลนเอา ถุงนี้มีประมาณหนึ่งร้อยเม็ดค่ะ โปรดอย่าถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะ มันสะเทือนใจ อันนี้ก็คือผลงานของท้อทั้งหมดเลยนะคะ ท้อเป็นคนปลูก ต้นนี้ผักชี อันนี้ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นหัวเล็กๆอ่ะ เอ้ยจำชื่อไม่ได้แล้วผ่านไปแล้วกันเนาะ ผ่านไปแล้วกัน อันนี้ต้นสะระแหน่ แล้วก็อันนี้ต้นพริก นี่มีป้ายด้วยค่ะ ต้นพริก ดูบริเวณ สวนปลูกผักค่ะ ปีนี้เราปูผ้าด้วยนะคะ กันหญ้าขึ้น อันนี้ก็จะเป็นต้นหอม นี่ อุ๊ย อ้อยเห็นแล้ว สตรอเบอรี่ออกลูกแล้ว อันนี้ก็คือต้นสตรอเบอรี่ค่ะ เห็นไหม ลูกเล็กๆ ต้นนี้เป็นต้นมะเขือเทศแบบลูกเล็กๆ คล้ายๆกับองุ่นนะคะ เพราะปีที่แล้วออกผลดีมาก ปีนี้ติดใจค่ะ ลองปลูกใหม่อีก ส่วนอันนี้ก็เป็นแคลสีม่วงนะคะ <laughs> เก่งมาก ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่มีสามีขยัน ทำทุกอย่าง
Scissors.
วันนี้อากาศดีค่ะ เขาก็เลยมุ่งมั่นที่จะปลูกผัก ปลูกดอกไม้ในวันนี้ค่ะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกต้นกัญชาค่ะ ตอนนี้ต้นกัญชาอยู่ในกรีนเฮาส์ อยู่ในบ้านค่ะ พอต้นแบบเริ่มจะแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวเราจะย้ายออกมาไว้ข้างนอกค่ะ
It's rich, full of nutrients. See the color difference?
อือฮึ
It's got lots of vitamins in it.
This one uh, you say is a, a little expensive then, right?
Uh, well, all of the good stuff is <laughs> expensive. You know, that just seems to be the way it is.
เราคุยกันเรื่องดินค่ะ ราคาดินครั้งนี้ซื้อค่อนข้างแพง เพราะดินแต่ละชนิดก็จะมีส่วนผสมแตกต่างกันค่ะ ต้นที่กำลังปลูกอันนี้ก็คือพีโอนี่ค่ะ สีแดง ปีที่แล้วเราปลูกสีชมพู เราเลือกปลูกพีโอนี่เพราะว่ามันจะกลับมาทุกปี คำว่ากลับมาทุกปีก็หมายความว่าเวลาที่เจอฤดูหนาวใช่ไหมคะ มันอาจจะดูตายแห้งไปค่ะ แต่พอกลับเข้ามาช่วงฤดูสปริงอะค่ะ มันก็จะโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราซื้อต้นไม้ประเภทที่ว่าอยู่ได้เฉพาะช่วงซัมเมอร์หรือฤดูร้อน พอปีหน้าเราก็ต้องซื้อใหม่อีกค่ะ เปลืองเงิน เนาะ อะไรก็แพงเราต้องเก็บตังค์เก็บตังค์ค่ะ
I like flowers in the garden too.
ระวังที่ดักหนูเยอะแยะเลยนะคะ แต่ไม่ได้ดักหนูนะคะ ดักพวกชิปมังอะค่ะ เพราะมันชอบขุดมาตามกระบะตามใต้ดินนะคะ
Yeah, that was gonna die.